ำตรงโน้นน่ะ
เออเป็นยังไงอ่ะ
หน้านั่งขี้มันเป็นคอหานนั่งขาเดียวก็พอแล้วตรงโน้นน่ะ
อุ้ย ห้องน้ำอะไรนั่งขาเดียวเล่า
ก็อีขาต้องถีบประตูเข้าไว้สิ ก่อนเกิดกระจุยหมดเหลือตะปูก็ลวดอยู่หน่อยนึงอะ
ได้แล้ว
มัดก็ไม่ได้อ้าวเรื่องอะไรอ้าวทำงานเลย
ทำงานเลยนะ
ทำงาน
นั่งเฉยๆนะเดี๋ยวช่วยหาเงิน
หาเงินก็กะเหลี่ยมันก็พูดสด
ฉันจะทำหน้าที่ของฉันเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
คนเยอะเนาะ เยอะกว่าลิเกกูอีก
เกิดมา โชคร้าย ไม่ เริงรา
ลำวงมันเล่นเรื่องอะไรถึงไม่ไปไหนแล้ววนกันอยู่ตรงนั้นเมาแล้วไงนะ
ก็เรื่องของเขาเขาจะเต้นเขาจะรำอ่ะ
จะไปเมาสักรอบก็ไม่กล้าลำ
ทำไมล่ะ
กลัวหัวนมกระแทกหัวที่เขา
ก็ไปแอบเห็นของเขาตั้งแต่ตอนไหนอะ เสม
นมอันดีมันก็อันลำวงกินอะไรเข้าไปลิเกเราทำไมฟอแฟ่ฟอแฟ่กันจังแม่
นี่รู้ เรื่องตึงบอจริงๆเลย
สงสัยจะสร้างมาให้ลูกดูดโดยเฉพาะ
อ้าว
คงไม่ให้ใครจับ
แล้ว
ฟอฟอแฟแฟ
ก็ของของเขาอะอ้าว แกนี่ จริงเลย เกิดมาโชคร้ายไม่เริงรา ชีวิตเกิดมา มองมน ต้องนั่งจับเจ้า เพราะเรามันจน
ไม่ไปไหนเลย
แกจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
มันแรง มันแรงมันตอมมึงแล้วก็บินแล้วกูตอมแล้วไปไหนเลย กัดติดหนังหัวเลย
สมน้ำหน้า ดูสินะหัวคนเรื่องอะไรก็ไม่รู้
หายถ้ามีเมียที่นี่นะตายกูไม่เอานะ
ทำไมบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่มีเวลานอนแล้วนั่งแคะแมลงก็อยู่นี่นะ
หัวหรืออะไรก็ไม่รู้ขนขึ้นตลอดตลอด